ต่อไปเป็นเปิดพระคัมภีร์ อี พี ที่หกนะครับผม เป็นพงศาวดารนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องบรรพบุรุษเชื้อสายต่างๆของคนทั้งกษัตริย์ทั้งชาวยิวที่ พระสัญญาพระเจ้าต่างๆนะครับผม รวมทั้งเป็น พงศาวดารนะครับ <laughs> ตามตัวเรื่องราวประวัติศาสตร์เรื่องราวของกษัตริย์ต่างๆเป็น พงศ์พันธุ์ ดาวิดเยสสีซาโลมอน ความสำเร็จของซาโลมอนในการดำเนิน กษัตริย์ที่เอาพระเจ้าก็จะ ได้รับการอวยพรนะครับ ที่ละทิ้งพระเจ้าก็จะแผ่นดินก็จะถูกฉีกพ่ายแพ้สงครามเป็นเฉลย ก็จะประมาณนี้นะครับ เอสราก็จะพูดถึง การนมัสการการสร้างพระวิหาร เป็น เรื่องเกี่ยวกับ ปุโรหิตนะครับผม ต่อไปเนหามีก็จะเป็นพูดเรื่อง การสร้างกำแพงเป็นผู้นะที่ทำให้ประชาชนกลับใจสารภาพบาปต่างๆนะครับละทิ้งรูปเคารพเชื่อพระเจ้า เรื่องโยบ บทต่อไปนะครับ เป็น <coughs> เล่มต่อไป เป็นเกี่ยวกับบุคคลที่ เป็นกวีที่ เขียนถึงคนหนึ่งที่ถูกพระเจ้า ทดสอบ โดยการมีโรคร้าย มีความพินาศของครอบครัว มีปัญหาต่างๆ ทั้งงานทั้ง แต่เขาก็ไม่ได้ต่อว่าหรือละทิ้งพระเจ้านะครับ เขาอธิษฐานคร่ำครวญต่อพระเจ้าแล้วชีวิตของเขาก็ ชอบธรรมนะครับ ในที่สุดพระเจ้าก็คืนทั้งครอบครัวทั้งเงินทองทั้ง การอวยพรให้เขานะครับ ต่อไปสดุดีเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการนมัสการแล้วก็การอธิษฐานนะครับ ของกษัตริย์ดาวิดนะครับ เป็นเรื่องดนตรีเรื่องการนมัสการการอธิษฐานมากมายครับในสดุดีนะครับผม ส่วนสุภาษิตนะครับ เล่มต่อจากสดุดี เป็นเรื่อง ในการดำเนินชีวิตนะครับ ที่สอนเราในการคิดการพูดการกระทำการใช้จ่าย การระวังการคบเพื่อนเรื่องครอบครัวเรื่องต่างๆนะครับ สุภาษิต ก็เป็นสุภาษิตสอนใจนะครับ ทุกคนนะครับที่ได้อ่านได้เชื่อฟังนะครับ ปัญญาจารย์ก็จะเป็นเรื่องราวของการปลงปล่อยวางอนิจจังครับ ว่าถ้านอกจากพระเจ้าแล้วทุกอย่างอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ ส่วนเพลงซาโลมอนเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ ในการแต่งงานนะครับผม ก็ ช่วงนี้จะเยอะหน่อยเพราะเป็นเล่มสั้นๆนะครับ อิสยาห์ก็เป็นเรื่องผู้เผยหน้าที่ สั่งสอนที่ตักเตือนว่ากล่าว ที่ กล่าวพระวจนะในยุคที่ หัวเมืองร้างเปล่านะครับผม มีถ้อยคำหลายๆอย่างในอิสยาห์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับใน อี พี หก ขอบคุณครับ